พอใจเท่าที่มี ยินดีเท่าที่ได้ ต่อจากนี้ไปพบกับรายการโม้ข่าวฉาวเทือนครับ
โมกันให้เช้าเทือนโมเป็นเรื่องเป็นราวมีเรื่องไรเช้าเช้าหยิบมาเล่ากันทันทีลองกันเลยแต่ว่าสว่ามันร้อยดีสารกามากมียับแล้วว่าแค้นได้ เชิญลุงเชิญป้าเชิญคุณตาและคุณยายทั้งเพื่อนหญิงและเพื่อนชายรับชมได้บายใจกดหมายเลข10 @NBT ปากใต้มีข่าวสารมากมายบอกได้เลยว่าดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโหม้ข่าวฉาวเทือนครับวันนี้ก็เจอกันวันพุธที่ 24 กันยายน 2568 ครับวันเย็นๆพันนี้ก็เจอกับน้องไม้แล้วก็พี่ไม้ครับ
ใช่แล้วค่ะแดดร่มลมตกเรามานั่งกันอยู่แถวแถวหน้าลานทรายวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชยังคงเนืองแน่นโดยลูกหลานที่เดินทางกลับบ้านเกิดทำบุญส่งตายายกันไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่างานเดือน10ยังไม่หมดค่ะจนถึงวันที่26 กันยายนนี้ก็ยังคงมาเที่ยวได้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ที่สำคัญนี่ติดวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยก็คือยังคงมีงานอยู่นะ
มีพี่ไม้
ใช่ค่ะ
นี่คือเนียนเราเข้าวางงานเขาแข่งทางลุง
นะเฮ้สองคนนี้สองคนเจนนี่นี่ปั่นปลื้อนี่เวียนอยู่แต่เวทีนั่งลุง
เรา เห็นเราเป็นวัยรุ่นพันนี้แต่เราก็อนุรักษ์วัฒนธรรม
ไอ้ยา
แต่ก่อนอื่นก่อนไกลเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวข่าวสารดีๆคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมกันได้ทางทีวีดิจิตอลกดไปเลยครับหมายเลข 11 แล้วก็ทางโซเชียลมีเดียบอกได้เลยครับว่ามี
ค่ะ
Facebook Fanpage NBT NAKHON SI THAMMARAT V.2 ที่กำลังไล่อยู่ตอนนี้ก็สามารถพูดคุยทักทายกับทางทีมงานกันได้แล้วก็ YouTube NBT NAKHON SI THAMMARAT นี่ก็มีรายการดีๆให้ติดตามรับชมแต่ถ้าใครแบบว่าชอบข่าวสั้นสั้นๆกระชับเข้าใจง่ายไปได้เลยใน
จ้า
TikTok NBT นครแล้วก็ช่องบอกข่าวเหล่าความและฝากอีก2แพลตฟอร์ม x.com แล้วก็ IG NBT นครครับ
ใช่แล้วค่ะเอามาแลกมาแล้วในรายการโม้ข่าวฉาวเทือนอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในพื้นที่14จังหวัดภาคใต้ก็นี้แล่งถึงเรื่องเมืองคอนบ้านเราเนี่ยเราเดินทางไปให้กำลังใจพี่น้องที่ตรังกันมั่ง
ใช่ครับ
ที่ตรังนั้นมีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนเยอะมากนะแถวๆในลาดนั่นคือมากเลยเพราะฉะนั้นเข้ากับเทศกาลที่กำลังจะถึงค่ะเขาบอกว่าเทศกาลไหว้พระจันทร์จังหวัดตรังเขาเตรียมงานใหญ่กันแล้วน้องไหม
อืม ครับ
เราไปเลยภาพบรรยากาศกันสักนิดค่ะเพราะว่ามีกิจกรรมการแถลงข่าวเทศกาลไหว้พระจันทร์จังหวัดตรังภายใต้โครงการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและประเพณีจังหวัดตรังการงานแถลงข่าวเขาจัดขึ้นที่บริเวณลานห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ตรัง
ครับ
นำโดยท่านทรงกลดสว่างวงค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดตรังพร้อมด้วยภาคส่วนที่เกี่ยวข้องรวมแถลงข่าวการจัดกิจกรรมเทศกาลไหว้พระจันทร์จังหวัดตรังขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ
ใช่ครับพี่ไม้ทางด้านนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งยาวก็เป็นเจ้าของพื้นที่ที่การจัดงานก็ท่านก็บอกว่าการจัดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและประเพณีจังหวัดตรังกิจกรรมเทศกาลไหว้พระจันทร์จังหวัดตรังประจำปี
ค่ะ
2568 เขาได้กำหนดมาแล้วว่าจัดทั้งหมดนั้น7วันแล้วก็จัดกันตั้งแต่วันที่
ค่ะ อืม
30 กันยายนถึง 6 ตุลาคม 68 นี้เลยโดยเริ่มกันตั้งแต่วันเย็นเลยตี 5วันเย็นปุ๊บเริ่มแล้วก็ยาวจนไปถึง
จ้ะ
23:30 น.หรือว่าตี 11 ครึ่งที่ตลาดสดเทศบาลตำบลทุ่งยาวอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังแล้วก็เขาบอกว่าภายในงานนั้นมีจังหูจังอันหมดไม่ว่าจะเป็นการออกบูธร้านค้าจำหน่ายอาหารพื้นถิ่น
ค่ะ
โดยร้านค้านี่เขาบอกว่าค้นกันมามากกว่า60ร้านเลยแล้วก็ยังมีการสาธิตการทำอาหารเมนูตามประเพณีท้องถิ่น
จ้า ค่ะ
มีการจัดประกวดโต๊ะไหว้พระจันทร์พร้อมชมนิทรรศการประวัติศาสตร์ความเป็นมาของประเพณีไหว้พระจันทร์และนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10แล้วก็ทางนี้ในปีนี้เขามีการแสดงแสงสีเสียงอีกด้วยเป็นเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของเทศกาลไหว้พระจันทร์
ค่ะ
ในชื่อชุดเทพจันทราธิดาช่างเอ๋อสู้ดวงจันทร์อย่างยิ่งใหญ่จำนวน5วันเลย
ใช่แล้วค่ะสำหรับงานเทศกาลไหว้พระจันทร์เป็นประเพณีของชาวจีนซึ่งได้ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นเวลายาวนานซึ่งกระทำกันในช่วงเวลาใกล้ค่ำของวันเพ็ญเดือน8ก็เป็นวันพระจันทร์เต็มดวงโดยมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาจากบรรพบุรุษให้ลูกหลานได้รับทราบถึงที่มาของประเพณีการไหว้พระจันทร์ว่าเป็นเรื่องจริงที่มีการบันทึกอยู่ในประวัติศาสตร์ชนชาติจีนที่คนจีนริเริ่มเทศกาลนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นอุบายในการ ปฏิวัติออกจากการปกครองของชาวมองโกนั่นเองค่ะ
อืมเทศกาลนี้ก็มีขนมนั่นล่ะขึ้นชื่อขนมไหว้พระจันทร์
ใช่ ใช่แล้ว
ได้สักก้อนแล้วก็กินจิบกับน้ำชามันร้อย
ให้เรียกชินได้ไหมล่ะตัวเองได้ชักก้อนผีกิดไปไล่ย่างแล้ว
ก้อนนมมันทำเป็นก้อน
จ้าถ้างั้นก็ส่งนมไหว้พระจันทร์จากตรังมาให้เราในรายการหมูข้าวเจ้าเทือนได้ชิมสักนิดน้องไม่เอาไปก้อนนึงถ้าส่งมาก้อนเดียวไม่ได้เดี๋ยวแย่งกันแล้วส่งก้อนนะให้ผีกัน
มันสองก้อนได้ขนก้อนนะ
ได้ค่ะ
อ่ะไปกันทีนี้มั่งพี่ไม่ไปกันที่ปัตตานีครับพาไปซ่องเขาว่าพาไปซ่องยานเมืองเก่า อ่า
พี่นึกว่าไปเที่ยวซองเฟสซองไรเปล่า
เมือง ไม่ใช่ซ่องยานเมืองเก่าคือซ่องเลนเล่เมืองเก่าปัตตานีเขาบอกว่าเป็นชื่อว่ากือดาจีนอ
อ๋อ
ชื่อนี้แบบ หันไม่คุ้นเลย
ชื่อแต่ว่าชื่อเก๋นะ
ชื่อเก๋มากเขาบอกว่าเป็นเมืองท้าในอดีตเลยที่แบบว่านำมาสู่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแล้วก็เชื่อมโยงกระตุ้นเศรษฐกิจของสอบต
อ๋อ จ้า
จากที่สอบตเขาได้มีการจัดเตรียมนะเขาบอกว่าเป็นบิ๊กอีเวนต์กระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนใต้ในวันที่
อืม
26 กันยายน 2568 ที่สนามออมทองอำเภอเมืองปัตตานีเพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวและก็ส่งเสริมการค้าการลงทุนที่ตั้งของสนามออมทองเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ไม่ไกลไม่จากไอทีจัดงานก็คือกือดาจีนอเป็นย่านเมืองเก่าที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ทางประวัติศาสตร์และก็ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่ไม่ควรพลาดครับ
จ้า ใช่แล้วค่ะ โดยในส่วนของเขาเรียกว่ากือดาจีโนซึ่งแปลว่าตลาดจีนในภาษามาลายูเนี่ยเคยเป็นเมืองท่าและก็ย่านการค้าสำคัญของปัตตานีมายาวนานกว่า100 ปี บ้านเรือนหลายหลังเนี่ยยังคงรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบจีนที่สวยงามความคลาสสิกไว้จนถึงทุกวันนี้น้องไหม
ครับ
แล้วก็ถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นพิพิธภัณฑ์หรือแหล่งเรียนรู้เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสเรื่องราวในอดีต ผู้สื่อข่าวได้รับข้อมูลจากปราชญ์ชาวบ้านในพื้นที่เขาให้ข้อมูลว่าเราเป็นเมืองท่าเราติดต่อค้าขายกับต่างประเทศโดยเฉพาะจากคนจีนของจีนก็มาที่นี่อยู่เยอะนะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความรุ่งเรืองทางการค้าในอดีตที่เชื่อมโยงกับนานาชาติ นอกจากบ้านเรือนเก่าแก่แล้วย่านนี้ค่ะยังมีความโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมแบบชิโนโปรตุกีส
ครับ
ที่มีสีสันสดใสผสมผสานกับอาคารเรือน อาคารบ้านเรือนแบบไม้ที่เรียบง่ายแต่ดูมีเสน่ห์ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่มีอายุรวมหลายร้อยปีนะทำให้กือดาจีโน่นี่กลายเป็นย่านสุดชิคที่นักท่องเที่ยวใส่ถ่ายภาพเช็คอินแล้วก็ผู้ที่สนใจประวัติศาสตร์มาเยี่ยมเยียนกันไม่ขาดสายเลย
ครับ ใช่พี่ไม่เนี่ยกือดาจีนอนี่หรือว่าศาลเจ้าแห่งนี้ก็เป็นจุดศูนย์กลางของประเพณีสำคัญประจำปีอย่างงานส้มโพธิ์ศาลเจ้า
จ้ะ
เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวที่แบบว่าจัดขึ้นในวันเพ็ญเดือนหนึ่งของจีนที่ก็ตรงกับวันมาฆบูชาซึ่งก็ได้มีประเพณีแห่องค์พระลุยน้ำลุยไฟโดยงานในปีที่ผ่านมานะก็สร้างเม็ดเงินสะพัดให้กับจังหวัดปัตตานีได้มากถึง100
อืม
ล้านบาท
ใช่แล้วค่ะไม่ธรรมดาเลยนะสำหรับกือดาจีนอเมืองท้าในอดีตแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญค่ะในพื้นที่ย่านเมืองเก่าปัตตานี
ใช่ครับ
เรามาอีกหนึ่งภารกิจดีๆส่งเสริมให้กำลังใจกันมั่งค่ะโดยเฉพาะนักรบชุดเทา
นักรบชุดเทานี่ได้ข่าวว่าพอวัวชาวซึ่งบางทีเขาต้องขับไปตามบ้านโคนไปวัดความดันไหมนักรบชุดเทานี้
เอ๊ะมานี่นะเจ้าอีทมาจอเลือดก่อนมาวัดความดันก่อนเติ้นไม่ต้องนึกถึงนักรบที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนอะไรตอนนี้นักรบจุดเทาแบบฟอร์มของพี่ๆน้องๆสาวสวยอสมเห็นไหมจะเป็นชุดสีออกเทาๆแต่ว่าจิตใจเขาไม่ได้เทานะจิตใจเขาสีชมพูเปี่ยมไปด้วยความรัก
อ่า มัน เทาๆใช่ครับ
เราพาไปเลยอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆค่ะอบจ.ยะลาเสริมพลังอสมอสมนี้เขาบอกว่าผู้เป็นหัวใจและสุขภาพของชุมชนโดยอบจ.ยะลาเขาเดินหน้าสนับสนุนเติมความรู้เติมขวัญเติมกำลังใจและเติมนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตพี่น้องชาวยะลาให้มีความแข็งแรงอย่างยั่งยืนแต่ทีนี้พี่น้องจะแข็งแรงอย่างยั่งยืนได้นักรบจุดเท่าอย่างอสมก็ต้องแข็งแรงก่อน
ใช่ครับ
ผ่านรูปแบบกิจกรรมนี้เราไปติดตามได้จากรายงานพิเศษจินนีเสริมแกร่งอสมนักรบจุดเท่าไปเล่กันค่ะ
ออกกำลังกายออกกำลังกายทุกสัดส่วนไขมันความอ้วนจะไม่เห็น โรคซึมเศร้าอัลไซเมอร์ยังไม่เป็น
อบจ.ยะลา จัดงานมหกรรมเครือข่ายสุขภาพภาคประชาชน ประจำปี 2568 เพื่อเสริมศักยภาพให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม.หรือที่หลายคนเรียกว่านักรบชุดเทา ซึ่งเป็นกลุ่มคนสำคัญที่ทำงานใกล้ชิดกับชาวบ้าน เป็นสะพานเชื่อมระหว่างระบบบริการสุขภาพและคนในชุมชนอสม.เข้าใจวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชุมชน ทำให้สามารถสื่อสารและให้ความรู้ด้านสุขภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับเจ้าหน้าที่ด่านหน้า อย่างโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือรพสต.ครอบคลุมทุกพื้นที่ในจังหวัดยะลา อบจ.ยะลา ตระหนักว่า อสม.คือหัวใจของระบบสุขภาพของชุมชน งานมหกรรมครั้งนี้จึงเป็นเวทีสำคัญที่เปิดโอกาสให้พวกเขาได้พัฒนาความรู้และนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อสร้างรากฐานด้านสุขภาพที่แข็งแกร่งและยั่งยืนให้กับจังหวัดยะลาอย่างแท้จริง
มหกรรมภาคีเครือข่าย สุขภาพภาคประชาชน เป็นการบูรณาการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยะลา แล้วอีกส่วนหนึ่งที่มาร่วมกิจกรรมก็คืออสม.ที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆทั้ง 8 อำเภอ ก็มีการอบรมพัฒนา ศักยภาพของอสม.เป็นการให้ความรู้อีกแนวทางหนึ่งก็คือสร้างขวัญกำลังใจนะครับให้กับอสม.ซึ่งจังหวัดยะลาของเราเนี่ยมีอสม.เกือบ 5,000 คน เพราะนั้นการทำงานของอสม.คือจิตอาสา บางครั้งอสม.เนี่ยก็ต้อง ทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ค่าตอบแทนเดือนละ 2,000 น้อยมาก เพราะนั้นอีกแนวทางหนึ่งก็คือทำอย่างไรให้เขา มีความรู้สึกว่าเขา เป็นพลังสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนงาน ในการดูแลพี่น้องประชาชน
ภายในงานเต็มไปด้วยกิจกรรมที่สร้างสรรค์และน่าประทับใจ ทั้งนิทรรศการผลงานเครือข่ายสุขภาพชุมชน การปาฐกถาพิเศษ การประกวดผลงานวิชาการ รวมถึงกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพและนันทนาการ นอกจากนี้ยังมีการมอบเกียรติบัตรเพื่อเชิดชูเกียรตินักรบชุดเทา ผู้มีคุณธรรม จริยธรรม และความเสียสละในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อสุขภาวะที่ดีของประชาชน หนึ่งในผู้ที่ได้รับเกียรติบัตรคือฟูซิยะมะกูวิง ซึ่งได้กล่าวถึงความรู้สึกของตนเองว่า ภูมิใจและรู้สึกเป็นเกียรติมากที่อบจ.ยะลา รวมถึงคนอื่นๆ เห็นถึงความตั้งใจในการทำงานของอสม.หลังจากนี้ก็จะยังคงทำหน้าที่จิตอาสาในการดูแลสุขภาพ และสานต่อภารกิจเพื่อชุมชนต่อไป
มาทำ คัดกรองความดันเบาหวาน แล้วก็เด็ก0 ถึง 5 ปี ลงพื้นที่ไปดูแลผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุทำหน้าที่ต่อไปค่ะ รู้สึกว่าเป็นเกียรติและกำลังใจในการต่อสู้ในวันข้างหน้าค่ะ
อสมนี่ก็เป็นพลังสำคัญนะครับที่จะช่วยหนุนเสริมการทำงานของรปสต ส่วน ในส่วนของนโยบายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาก็คือการส่งเสริมสนับสนุนให้ภาคีเครือข่ายสุขภาพภาคประชาชน ซึ่งเป็นอสมเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำงานก็คือจะสนับสนุนในเรื่องของการให้องค์ความรู้ด้านต่างๆ ให้ขวัญกำลังใจ และก็ให้เขามีเครื่องไม้เครื่องมือที่เหมาะสมในการที่จะดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชน อันนี้เป็นนโยบายสำคัญขององค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพลังสำคัญของอสมในจังหวัดยะลาที่ช่วยกันขับเคลื่อนงานด้านสาธารณสุขชุมชนนะครับ ให้มีประสิทธิภาพพี่น้องประชาชนมีความสุขนะและก็ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดครับ วันนี้ก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณอสมทุกคนครับ
อสม เครือข่ายสุขภาพภาคประชาชน ซึ่งเป็นพลังสำคัญที่ทุ่มเททำงานอย่างมุ่งมั่นและเสียสละ อบจ.ยะลาจึงพร้อมสนับสนุนการทำงานของนักรบชุดเทาเหล่านี้ในทุกมิติ เพื่อให้พวกเขาสามารถพัฒนางานด้านสุขภาพได้อย่างเต็มศักยภาพ เป้าหมายสูงสุดคือการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในจังหวัดยะลา ให้ทุกคนมีสุขภาพดี มีความสุข และสามารถเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขได้อย่างเท่าเทียมกันมากขึ้น
และนี่ก็คือนักรบชุดเทา
ใช่แล้วค่ะเข้าชุดเทาเท่านั้นกับพี่น้องเออแต่หัวใจสีชมพูแต่เหมือนเราในบางวันก็หัวใจเทาเทา
อย่างเงี้ยเดี๋ยวต่อช่วงหน้านี่จะปลอบใจด้วยของกิน
ใช่ จริงเหรอ
จริง
ของกินอะไรเฉลยก่อนได้ไหม
ของกินริมรั้วเพื่อได้เป็นแนวทางใน
พักตำลึง
ไม่ใช
อะไรลาว
่ ไม่บอกนี่เอาใจพี่ บ่าวอาร์มกันพี่บ่าวอาร์มจะได้ไปว่ามีกำลังใจและพอเป็นของกินถึงนั้น
ถ้าพอของกินถึงอามจะมากอรัวอยู่ทุกวันแล้ว
แต่จะเป็นของกินริมรั้วพันพรืออดใจกันสักครู่เดี๋ยวเจอช่วงหน้าครับ
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
โมข่าวเช้าเรื่องราวบ้านเราช่วยคลายเหงากันแน่นอน อัปเดตทุกข่าวทุกเรื่องราวทุกตอนลองมาชมกันแลก่อนโมข่าวฉาวเทือนโมกันให้เช้าเทือนโมเป็นเรื่องเป็นราว
แจกจริง ทอง 100,000 บาท บัตรโลตัส 500 ลุ้นกดดอก
หยุดก่อน
ฮะ
ก่อนที่จะกดรู้ยังว่าไม่ใช่มิจฉาชีพ เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพออนไลน์มักมาในรูปแบบที่คุณคาดไม่ถึง แค่คลิกเดียวคุณอาจเสียทั้งข้อมูลและเงินในบัญชี
อย่าให้ใครหลอกเอาง่ายๆ คลิกอย่างมีสตินะคะทุกคน
โมข่าวเช้าเรื่องราวบ้านเรา ช่วยคลายเหงากันแน่นอน อัปเดตทุกข่าวทุกเรื่องราวทุกตอนลองมาชมกันแลก่อน โมข่าวฉาวเทือน โมกันให้เช้าเทือน โมเป็นเรื่องเป็นราว
กลับมาช่วงที่2ของรายการอย่างที่บอกไปว่าจะไปหาของกินริมรั้วแล้วก็เพื่อจะได้เป็นไอเดียสำหรับใครอีกหลายๆคน
จ้ะ ใช่ค่ะ
ของกินริมรั้วนี่เป็นเขาบอกว่าซีซั่นริมรั้วรถเข็นที่เอาไปขายข้างรั้วของโรงเรียน
อ๋อ
ที่เขาบอกว่า ร้านเนี่ยปีใหม่ขายดิบขายดีมากๆเลยแล้วก็สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำแล้วก็สามารถนำไปเลี้ยงดูครอบครัวได้อีกด้วยโดยในช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะในช่วงที่โรงเรียนเปิด
ค่ะ
ก็จะมีลูกค้าไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่แบบว่าพาเด็กๆอันเนี้ยมารอรับเด็กที่ไหมเด็กนักเรียนนะแล้วก็ประชาชนทั่วไปก็มาอุดหนุนกันอย่างต่อเนื่องนี่ที่คุณผู้ชมเห็นกันอยู่นะตอนนี้ก็คือซีซั่นที่บริเวณริมด้านข้างของรั้วโรงเรียนวิเชียรชมเขตเทศบาลนครสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาซึ่งเขาบอกว่าเป็นจุดที่ทางเทศบาลนครสงขลากำหนดให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนำรถเข็นมาจอดขายของริมถนนได้
อืม จ้ะ จ้า
โดยรถเข็นของแม่ค้าเนี่ยจะจอดเป็นแนวเรียงรายกันตลอดรั้วโรงเรียนเลยโดยพ่อค้าแม่ค้าก็จะมีการนำสินค้านะหลากหลายชนิดที่เป็นประเภทของกินไม่ว่าจะเป็น เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายหลากหลายชนิดเลยน้ำผลไม้แล้วก็เครื่องดื่มต่างๆไก่ทอดยำไก่แซ่บ
อืม จ้ะ
ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็มาขายเป็นประจำอยู่ตรงนี้เลย
ใช่แล้วค่ะ โดยในช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยที่โรงเรียนเปิดเรียนมีลูกค้าทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองนักเรียนและประชาชนทั่วไปเข้ามาอุดหนุนอย่างต่อเนื่องพ่อค้าแม่ค้าทุกคนเนี่ยยิ้มออกเลยเพราะว่าแต่ละร้านขายดิบขายดีบางร้านทำแทบไม่ทันก็ถือว่าเป็นรายได้จากการขายของที่ได้เป็นกอบเป็นกำค่ะโดยคุณพีรจนาคงนู่นี่แกขายไก่ทอดแล้วก็ยำไก่แซ่บค่ะแกได้บอกว่าลูกค้าของแกนี่ก็ยังเหมือนเดิมค่ะสำหรับวันนี้ลูกค้าก็โอเคนะแล้วก็ที่สำคัญวันนี้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนำสินค้ามาขายที่ด้านหน้าโรงเรียนก็ขายดิบขายดีเช่นเดียวกันไม่ใช่ขายดีแต่ของตัวเองค่ะ
ครับ ครับ
เนื่องจากว่าในช่วงเย็นเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองมารับลูกๆออกมาจากโรงเรียนก็จะต้องแวะซื้อของกินให้กับลูกให้กับหลานกินก่อนกลับบ้านเพราะว่าอยู่ที่โรงเรียนทั้งวันนั้นไม่ใช่ว่าครูไม่เลี้ยงนะคือว่าก็คิดว่าเลิกเรียนเนี่ยเราวิเสืออะไรข้างหน้าดีว่าคืออยู่ในโรงเรียนนั้นเขาก็จะเป็นอาหารปกติทั่วไปคุณประโยชน์ก็ครบถ้วนแต่ว่าเมนูที่พิสดารพันลึกอาจจะไม่มี
ใช่ครับ เขาเรียกว่าของถูกใจเด็กเล็ก
ถูกต้องถ้าว่าเป็นของทุกใจเราก็ทุกระดวงเลยนะค่ะพอออกจากโรงเรียนปุ๊บวันเย็นเตรียมตัวเลยเห็นมานั้นซูชิ
อ่า ฮะนะซูชิ <laughs>
หายร้อยจนอยากหนังในทาดค่ะคุณผู้ชมเออเลยตาลุนาตานากินหนูเหลือกันจังหู้จังหันน่ารักหนูใส่แมสเหลือของน่ารักมากเลยค่ะ
ปัง อืมก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าซีซั่นตอนเลิกเรียน
กลืนน้ำลายแป๊บ ใช่แล้วค่ะเอาวกกลับมาที่ NAKHON SI THAMMARAT บ้านเราค่ะอีกหนึ่งหน่วยงานที่อยู่เคียงคู่กับพี่น้องในเขตเทศบาลเดือดร้อนได้กระโทรกันไปได้24 ชั่วโมง
ครับ
เทศบาลนคร NAKHON SI THAMMARAT ค่ะเข้าประชุมติดตามและรับฟังความคิดเห็นการดำเนินงานในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติโดยคณะอนุกรรมการหลักประกันสุขภาพระดับเขตพื้นที่เขต 11 สุราษฎร์ธานีเราไปเลภาพบรรยากาศนำมาฝากค่ะที่ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลนคร NAKHON SI THAMMARAT ชั้น 5 นำโดยดร.กนกเกษชาตินายกเทศมนตรีนคร NAKHON SI THAMMARAT พร้อมกับทีมผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการและก็เจ้าหน้าที่หลักประกันสุขภาพเทศบาลนคร NAKHON SI THAMMARAT รวมประชุมติดตามและรับฟังความคิดเห็นการดำเนินงานในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
สายครับพี่ไม่โดยคณะอนุกรรมการหลักประกันสุขภาพ ระดับเขตพื้นที่เขต 11 สุราษฎร์ธานีก็ได้มีหน้าที่กำกับดูแลติดตามการบริหารกองทุนรวมทั้งขึ้นทะเบียนหน่วยบริการและเครือข่ายหน่วยบริการให้เป็นไปตามนโยบายหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขที่คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกำหนดการจัดทำข้อเสนอที่เกี่ยวกับหลักเกณฑ์การบริหารกองทุนตามความจำเป็นในบริบทของเขตพื้นที่เพื่อเสนอคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพิจารณาแก้ไขประกาศหรือกำหนดเป็นหลักเกณฑ์ในปีงบประมาณต่อไปครับ
ใช่แล้วค่ะ
มากันต่อครับทางด้านนายกเทศมนตรีนคร NAKHON SI THAMMARAT ก็รวมรับชมการแสดงพร้อมให้กำลังใจนักแสดงเวทีชุมชนเทศบาลนคร NAKHON SI THAMMARAT
จ้า
งานประเพณีบุญศาสตร์เดือน10ประจำปี 2568 เราไปเลยภาพบรรยากาศกันครับ
จ้ะ
เนี่ยพี่ไม่บรรยากาศที่เห็นอยู่นะตอนนี้ก็คืออยู่ที่เวทีชุมชนเทศบาลนคร NAKHON SI THAMMARAT สวนสาธารณะศรีธรรมโศกราช
จ้ะ
ทางด้านดร.กนกเกชาตินายกเทศมนตรีนคร NAKHON SI THAMMARAT พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรีนคร NAKHON SI THAMMARAT ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการรวมกันรับชมการแสดงพร้อมให้กำลังใจนักแสดงเวทีชุมชนเทศบาลนคร NAKHON SI THAMMARAT งานประเพณีบุญศาสตร์เดือน10ประจำปี 2568 คืนที่ 5
จ้าโดยกองสวัสดิการสังคมจะให้มีเวทีชุมชนงานประเพณีบุญศาสตร์เดือน10ขึ้นทุกปีเลยเพื่อที่จะส่งเสริมให้เด็กๆน้องๆหนูๆเยาวชนตลอดจนประชาชนทั่วไปในชุมชนเขตเทศบาลนคร NAKHON SI THAMMARAT เขาได้แสดงออกถึงความสามารถในเชิงการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามสนับสนุนในชุมชนและก็กลุ่มองค์กรต่างๆค่ะในสังกัดของเทศบาลได้ทำกิจกรรมเสริมสร้างเครือข่ายระหว่างชุมชนและองค์กรพัฒนาศักยภาพสร้างภาวะผู้นำแก่เด็กและก็เยาวชน สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมามีการแสดงของชุมชนการประกวดการแต่งกายเป็น เปรต
อืม โอ้ย
เป็น เปรต
เปตระ
เปตระนะคะคือข้อแรงชัดๆว่าคือแต่งเป็นเปรตนั่นแหละ แล้วก็การประกวดรำวงย้อนยุคค่ะ
อ่า ก็บอกได้เลยว่าพี่ไม่คึกคักทุกคืน
จ่ายแล้วค่ะก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจของเทศบาลนครนครศรีธรรมราชที่นุ่นเสริมในเรื่องราวของการจัดงานประเพณีบุญศาสตร์เดือน10และงานกาชาดจังหวัดนครศรีธรรมราชอย่าลืมค่ะงานมีไปจนถึงวันที่26 กันยายนนี้15 วัน 15 คืนมาเที่ยวกันในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเริ่มต้นตั้งแต่แถววัดพระธาตุใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่ศาลากลางแล้วก็มาที่ตรงในนาเมืองใช่ไหมน้องไหม
หน้าเมืองแล้วก็พอเหนื่อยเสร็จก็ไปตรงตลาด
ไปตรงตลาด
แต่บอกได้เลยว่าทุกจุดนั้นมีของกินหมดเลย
ใช่แล้วค่ะช่วงท้ายๆค่ะเรามาเฝ้าระวังกันสักนิดหนึ่งแจ้งเตือนเพราะว่าหลังจากที่ได้หลายคนนี่คืออกสั้นควันแคว้นกันหมดเลยว่าพายุที่กำลังเตือนกันอยู่บ้านเราอีต้องตั้งรับปันปลื้อเพราะว่าสื่อโซเชียลตอนนี้เนี่ยเราเห็นประเทศที่ว่าอยู่แทบๆตอนทางเนี่ยเขาได้รับผลกระทบกันเยอะพอสมควรแล้ว
ครับ อ่า
นะ ปภ.แจ้งเตือน55จังหวัดภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางภาคใต้รวมถึงกรุงเทพค่ะให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขังดินโคลนถล่มแล้วก็ระดับน้ำในแม่น้ำโขงและในแม่น้ำเจ้าพระยาจะเพิ่มสูงขึ้นในห่วงวันที่ 25 ถึง 30 กันยายนนี้ไปลงลึกรายละเอียดเรื่องนี้กันสักนิดค่ะพี่น้องกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้แจ้งเตือน55จังหวัดในพื้นที่ดังกล่าวให้เฝ้าระวังเหมือนแค่บอกไปน้ำท่วมขังท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินถล่มรวมถึงอ่างเก็บน้ำขนาดกลางและก็ขนาดเล็กที่มีปริมาณน้ำมากกว่า80%ระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันและก็ระดับน้ำหล่นตลิ่งและก็ท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำได้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันจากระดับน้ำในแม่น้ำโขงเปลี่ยนแปลงรวมถึงเขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำเพิ่มขึ้นในช่วง 25-30 กันยายนนี้รายละเอียดชัดๆเป็นบันทึกค่ะ
ใช่พี่ไม่เนียนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าพื้นที่ที่จะต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขังแล้วก็ดินโคลนถล่มเนี่ยรวม36จังหวัด
จ้ะ ค่ะ
โดยในส่วนของภาคใต้บ้านเราก็จะมีจังหวัดชุมพรอำเภอปะโต๊ะนราธิวาสอำเภอสุขีรินอำเภอจังหวัดระนอง
ค่ะ
อำเภอเมืองระนองกะเปอและก็อำเภอสุขสำราญพังงาก็จะมีอำเภอคุระบุรีและก็อำเภอตะกั่วป่ากระบี่ก็จะมีอำเภอเกาะลันตาและก็จังหวัดตรังอำเภอสิเกา
จ้า อื
ทางด้านกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางก็โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจึงได้มีการประสานแจ้ง55จังหวัดและศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตรวมถึงกรุงเทพมหานครให้เฝ้าระวังติดตามและเตรียมความพร้อมรับมือโดยได้กำชับให้กับเจ้าหน้าที่ที่ติดตามสภาพอากาศปริมาณฝนและสถานการณ์น้ำในพื้นที่อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่เสี่ยงรวมถึงมีการเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรอุปกรณ์และก็เครื่องจักรกลสาธารณภัยที่สามารถเข้าเผชิญเหตุและช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็วเมื่อเกิดสถานการณ์ภัยขึ้นตลอด
ม
24 ชั่วโมงครับ
ใช่แล้วค่ะ โดยสามารถติดตามประกาศการแจ้งเตือนภัยรายพื้นที่ได้ผ่านแอปพลิเคชันไทย Disaster Alert ทางระบบ iOS และ Android รวมถึง Facebook กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย DDPM แล้วก็ในช่องทาง X ค่ะ SDDPM News หากได้รับความเดือดร้อนจากสาธารณภัยพี่น้องประชาชนสามารถที่จะแจ้งเหตุและก็ขอความช่วยเหลือได้ผ่านทางช่องทาง LINE ปภ.รับแจ้งเตือนภัย 1784 โดยเพิ่มเพื่อน LINE ID นะคะก็คือ S1784DDPM รวมถึงสายด่วนนิรภัย 1784 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อที่จะประสานให้การช่วยเหลือต่อไปได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
ใช่ครับแล้วก็นี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากในช่วงขยี้ประเด็นวันนี้ครับเนี่ยเลิกงานเสร็จแล้วตัวเดียวไปลาว
ใช่แล้วค่ะ ไปลาวไปลาวค่ะ
ไปงานเดือน10
นั่นแหละ
ไปให้กำลังใจไหนนั่งวันนี้เราเข้าวันไหนนั่งตั้งแต่รุ่นอายุ40ขึ้นไป
40ขึ้นไปยา
อืม
แกว่าผีไล่10 ปี
ให้ย่าต้องเรียกอะไรอะผีนัง
นา นาไปเลยนานั่งกันสักที
ไปเลยนานังคุณผู้ชมครับวันนี้รายการโมข่าวฉาวเทือนเวลาหมดเวลาลงแล้วเจอกันไม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีเวลาเดิมตี 5ถึงตี 5:30หลังจากนั้นรายการระเบียงใต้เรื่องราวดีๆในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
จ้า
วันนี้ไม่แล้วก็พี่ไม่ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โมกันให้เช้าเทือนโมเป็นเรื่องเป็นราวมีเรื่องไรเช้าเช้าหยิบมาเล่ากันทันทีลองกันเลยแต่ว่าสว่ามันร้อยดีสารกามากมียับแล้วว่าแค้นได้ เชิญลุงเชิญป้าเชิญคุณตาและคุณยายทั้งเพื่อนหญิงและเพื่อนชายรับชมได้บายใจกดหมายเลข10 @NBT ปากใต้มีข่าวสารมากมาย บอกได้เลยว่าดี คุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหนไม่สำคัญเจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์จำให้